รูปแบบการล็อกปุ่มการทำงานมี 2 รูปแบบคือ 1. Key Menu คือการล็อกปุ่มกดหน้าเครื่อง โดยการกดคีย์แพดหน้าเครื่อง 2. Key Auto คือการล็อกปุ่มกดเองโดยอัตโนมัติ ขั้นตอนการเข้าสู่เมนู กดปุ่มเมนู1ครั้ง จากนั้นกดปุ่ม Up Down เลือกไปยังเมนูที่ 7 เมื่อได้เมนูที่ 7 แล้ว ให้กดปุ่มเมนูอีกหนึ่งครั้ง จะปรากฏสัญลักษณ์ออโต้กระพริบ จากนั้นเลือกรูปแบบการล็อกปุ่มที่ต้องการ ระหว่าง Key Menu และ Key Auto เมื่อได้โหมดการทำงานที่ต้องการแล้ว ให้กดปุ่มเมนูอีกหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการยืนยัน จากนั้นให้กดปุ่มฟังก์ชัน เพื่อกลับสู่หน้าจอหลัก วิธีการล็อกปุ่ม กดปุ่มฟังก์ชัน ตามด้วยเครื่องหมายดอกจัน จะปรากฏสัญลักษณ์รูปกุญแจ มุมบนด้านซ้ายมือ วิธีการปลดล็อกปุ่มกด กดปุ่มฟังก์ชันค้างประมาณ 2 วินาที รูปกุญแจก็จะหายไป และทั้งหมดนี้คือวิธีการล็อกปุ่มการทำงาน และวิธีการปลดล็อกปุ่มการทำงาน